สวนทุเรียนใกล้บ้าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TP คนรักดีนะครับ ใครที่กำลังมองหาสวนทุเรียนใกล้บ้าน ไว้ทำสวนเอง เป็นบ้านสวนบ้านพักวัยเกษียณแปลงไม่ใหญ่อยู่นะครับ ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้เลยนะครับ ตอบโจทย์สายเกษตรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน หมู่บ้านมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากนะครับ ห่างจากถนนลาดยางก็ประมาณ ห้าสิบ เมตร เดินทางมาจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ สิบสาม นาที ทุเรียนพร้อมเก็บผลผลิตขายต่อปีหน้าได้เลยนะครับ มีเนื้อที่ แปด ไร่โฉนดครุฑแดง มีทุเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้น อายุ ห้า ปีถึง แปด ปีนะครับ เจ้าของขายในราคาไร่ละ หนึ่ง ล้านบาท ราคานี้ค่าโอนค่าภาษี เจ้าของออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะครับ พิกัดสวนอยู่ที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียน ก็ลองแวะเข้ามาดูสวนทุเรียนสวนนี้ได้ทุกวันเลยนะครับ ต้นทุเรียนสวยต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะครับ ระบบน้ำระบบไฟครบทำสวนต่อได้เลยนะครับ บรรยากาศสวยงามร่มรื่น มองเห็นวิวเขาสวยๆได้เต็มๆเลยนะครับ น้ำทำสวนทำการเกษตรรดต้นทุเรียนก็ดีมากเลยนะครับ ไม่เคยแห้งไม่เคยขาด มีสระน้ำขนาดประมาณ หนึ่ง ไร่ ลึกประมาณ สิบห้า เมตร และมีบ่อบาดาลอีกหนึ่งบ่ออยู่ภายในสวน น้ำเหลือเฟือเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าหนึ่งเฟส หรือไฟบ้านนะครับ ก็ยังสามารถขยายสวนเพิ่มเติมได้อีกประมาณ สิบเก้า ไร่นะครับ ถ้าหาก แปด ไร่ไม่พอก็ขยายเพิ่มเติมได้นะครับ ต้นทุเรียนก็อายุ ห้า ปีถึง แปด ปีเท่าๆกันนะครับ ทุเรียนต้นสวย ต้นก็ยังสาวๆอยู่นะครับ เก็บผลผลิตขายได้ยาวๆอีกหลายสิบปี สนใจก็ติดต่อสอบถาม นัดดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หมายเลขนี้แอดไลน์ได้ด้วยนะครับ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ